คือเราลงจากรถไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า สลันพัด ทริปนี้เราจะมากันแบบชิลกินเที่ยว คาเฟ่เล็กๆ ไม่ถ่ายแล้วนะคะเลยเดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่นแทน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Walking Diary วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ โดยที่เราจะไปนอนกันที่ปราณบุรีเนาะเป็นเวลา สองวัน หนึ่งคืนด้วยกันนะคะ อันนี้นะเราพาทุกคนมาคาเฟ่แรกก่อนที่หาดชะอำนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะก็มีชื่อว่า Away by aday นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนคือเราลงจากรถไม่ได้ เนื่องจากสรันพัฒน์จะอึไม่หาย ก็เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาลงไปทัวร์ชมคาเฟ่กันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
A few moments later.
อันนี้ก็คืออัพเป็นประมาณสิบนาทีแล้วนะคนยังไม่หายสะอึกนะคะ เราเลยเดี๋ยวลงมาหาซื้อขนมไปให้นางกินแป๊บนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพาทัวร์คาเฟ่กัน อันนี้เราก็ได้มาเป็นโดนัทนะคะ ขอยืมจานเขามากินบนรถแป๊บหนึ่งนะคะ เป็น original โดนัทนะคะ อันนี้ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะทุกคน
โอ้
อมขอรีวิวในรถแล้วกันนะ
แล้วตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> มาที่แรกนะครับ Away by aday นะครับ เป็นคาเฟ่ที่หาดชะอำนะครับ
อันนี้ก็จะมีจุดฮิตถ่ายรูปอยู่ตามนี้เลยนะทุกคนที่เขามาถ่ายกันนะคะ อันนี้เราก็มาต่อคิวรอถ่ายรูปอยู่คนเยอะมากๆ เข้ามาค่อนข้างลึกจากปากทางอยู่นะ ประมาณสักสิบนาทีจากปากทางนะคะ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
벌써 몇 번째인지 몰라.
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่มุมฮิตที่ถ่ายรูปของที่นี่นะครับ เป็นมุมตรงนี้นะทุกคนโอ้คนต่อแถวเยอะมาก
เดี๋ยวไม่ถ่ายแล้วนะคะ เลยเดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่นแทนเพราะว่า กว่าจะขยับไปได้คิวนึงประมาณแบบหลายนาทีมากทุกคน ยอมแพ้
사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴 때문에
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่แรกนะเดี๋ยวคนค่อนข้างร้อนนะคะ เราเลยขออนุญาตถ่ายวิวบนรถเนาะก็คนเข้ามาค่อนข้างเยอะมาก คิวที่รอถ่ายรูปตรงหน้าต่างที่มันฮอตฮิตเนี่ยยาวมากแต่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คนที่คิวก่อนหน้าเราที่เขาต่อไว้เขาก็ยังไม่ได้ถ่ายนะ ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันกันต่อนะคะ ที่ครัวห้วยทรายนะคะ
난 진지해요. 사랑에 빠진 난 딸기야. 날 웃음 질 수
ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน ครัวห้วยทรายนะครับ เป็นร้านชื่อดังของที่ชะอำนะครับ มีเมนูแนะนำก็คือเมนูนี่อันแรกเป็นไข่โคตรปูนะครับ โอ้ใหญ่มากดูดิ เปรียบเทียบกับมือ เห็นไหม ต่อไปก็เป็นเมนูแกงปลา ปลากระพง โอ้ปลาเป็นชิ้นๆเลย อีกเมนูนึงก็คือหอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมนะครับกำลังกำลังมาและที่สำคัญก็คือ ข้าวเปล่าเนี่ยฟรีไม่อั้นเลย ว้าว งั้นเดี๋ยวเรากินรอระหว่างอีกเมนูหนึ่งที่จะมานะครับ กินกันเลย
있게 해줘요.
ปูมาเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้คือเขาก็จะมีให้เลือกแบบกรอบกับแบบนุ่มเนาะทุกคน อันนี้เราก็เอาแบบกรอบมานะคะ ราคาอย่างละร้อยแปดสิบบาททุกเมนูเลยนะที่เราสั่งมาคุ้มมาก อมน้ำมันไปหน่อยนะคะ แต่รสชาติก็โอเคดีนะคะ อืม หอยเชลล์หอมอร่อยมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัดรสได้ดีมากเลยนะคะ
โดยรวมรสชาติอร่อยมากเลยครับ
แนะนำว่าอย่าสั่งตอนหิวนะคะ เพราะว่าปริมาณเยอะมากนะทุกคนแต่ละไซส์
คนแต่ละไซส์
คือวันนี้สะอึกรอบที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวขับก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะคะ ก็คือที่ Eureka cafe นะคะ ที่อยู่ปราณบุรีเลยนะคะ ตามไปดูกันค่ะ
조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네. 나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼. 그건 안 돼. 오늘은 말해볼 거야. 진짜 고백할 거야. 난 진지해요. 놀라지 말아요.
และตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่
Eureka beach cafe ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็อยู่ที่ปราณบุรีใกล้ๆกับวนอุทยานปราณบุรีเลยนะคะ ภายในก็คือจะค่อนข้างกว้างมากๆนะทุกคน แล้วก็ติดหาดเลยนะคะ วิวดีมากๆนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
늘 빨개지는 내 볼 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 난 딸기 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 난 진지해요.
โดยรวมก็ที่นี่ก็ดีมากเลยนะครับ พื้นที่ก็กว้างขวาง มีจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจเยอะมากครับ แล้วก็ติดริมทะเลด้วย เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำให้มา
ต่อไปเราก็ไปเช็คอินเข้าที่พักกันนะคะ ชื่อว่า Beauty Beach Resort นะคะทุกคนซึ่งรีสอร์ทเนี้ยก็คืออยู่ติดกับชายหาดเหมือนกัน แล้วก็อยู่ใกล้กับเขากะโหลกนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลย เราก็มาถึงที่รีสอร์ทกันแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่พวกเราเคยมาพักกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีบ้านที่พวกเราจองกันมานะคะ ก็จะเป็นแบบบังกะโลนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีอยู่หลายหลังด้วยกันนะคะ ก็ทุกหลังจะมีเป็นเก้าอี้ที่นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะหันหน้าเข้าหาทะเลนะคะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อยู่ใกล้เขากะโหลกด้วยสามารถเดินไปได้ใกล้มากเลยนะคะ
ชายหาดเนี่ยอยู่ตรงหน้าที่พักของเราเลย แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยก็คือเป็นเขากะโหลกนะครับที่เป็นที่เที่ยวที่ดังของปราณบุรี เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนครับผม
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่ถนนคนเดินปราณบุรีนะคะ ซึ่งเมื่อกี้พวกเราก็คือไปเล่นน้ำใช่
เล่นน้ำมาแล้ว
แล้วก็เลยอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือมาเดินเล่นหาข้าวเย็นกินกันเนาะ
เดี๋ยวเราพวกเราจะพาเดินชมกันนะครับ
อันนี้นะคะ จากที่เดินสำรวจมาก็มีของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็มีของขายคือมันจะเป็นแบบแยกหลายมุมมากเลยค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือ
นี่ บะหมี่แห้ง มีหมูแดง และก็ปลาครับ ราคา สิบห้า บาทเองต่อห่อครับ
ถูกมากนะคะเอาบอกว่าเหมือนที่ขายแบบในรถไฟ
เออ ถ้าใครเคยนั่งรถไฟสายใต้นะ
เมื่อก่อน
ตรงมาตรงบริเวณราชบุรีหรือเพชรบุรีก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยวตามข้างทางบนรถไฟ
ที่นี่ก็คืออาหารแต่ละอย่างก็คือจะแบบว่ากล่องละยี่สิบบาทสิบห้าบาทอะไรพวกนี้คือถูกมากนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้เจอ feel แบบนี้ในกรุงเทพอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะทุกคนก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินหาอะไรอย่างอื่นกินเพิ่มเติมอีกนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านโปรดปรานนะครับ อยู่ในถนนคนเดินของปราณบุรีครับ
ซึ่งที่นี่นะคะมันเป็นเหมือนกับพวกร้านนมร้านกาแฟ หรือว่าพวกโกโก้ขนมปังปิ้งอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีเมนูเด็ดอย่างหนึ่งของเขาก็คือเป็นปาท่องโก๋ปิ้งนะคะ ซึ่งเราก็เลยสั่งมาลองชิมกันเหมือนกันค่ะบรรยากาศร้านก็จะตกแต่งดูเหมือนกับว่าสมัยก่อน
เป็นโรงเหมือนโรงเตี๊ยมอะครับโรงเตี๊ยม
อืมใช่ค่ะน่ารักแล้วก็เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ ซึ่งถนนคนเดินนี้จะมีทุกวันเสาร์นะคะทุกคนก็สามารถมากันได้ อันนี้เป็นนมสดเย็นนะคะ สั่งหวานน้อยมาก็โอเคดีอยู่นะคะ รสชาติใช้ได้เลยสามสิบห้าบาทเองนะคะ มาแล้วปาท่องโก๋ปิ้งนะคะ ดูกรอบมากเลยนะทุกคนราดนมข้นมาด้วยนะคะ อืม กรอบมาก อร่อย เหมาะกับการมากินพักผ่อน
โดยรวมที่นี่ก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ ถนนคนเดินเมืองปราณเนาะทั้งหมดวันนี้เราหมดไปทั้งหมด
สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ อิ่มหนำมากนะคะ แถมได้กลับมากินต่อเพราะว่าอิ่มนะคะ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้พาไปเที่ยวกันต่อ
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ เราอยู่กันที่เขากะโหลกตรงปราณบุรีนะครับ ก็เป็นแสงตอนเช้าสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็พามาเดินเล่นดูบรรยากาศกันนะคะ เขากะโหลกอยู่ทางโน้น แล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่นริมทะเลกันนะคะ ก่อนที่จะไปหาข้าวเช้ากินกันอีกทีหนึ่งในที่ปากน้ำปราณนะคะ ค่ะแล้วก็ที่เขากะโหลกนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆเย็นๆเนาะจะมีคนมาเล่นน้ำเยอะมากกับจะมีทางนู้นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีพวกสปีดโบ๊ทมีเจ็ตสกีอะไรพวกนี้ให้เล่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็น activity ที่ดีนะ เราแนะนำว่ามาเล่นน้ำช่วงเย็นๆดีมาก แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้ากินในที่ปากน้ำปราณกันนะคะ เพราะว่าทางโรงแรมไม่ได้มีข้าวเช้าให้เนาะก็โอเค เดี๋ยวตามกันมาได้เลยค่ะ อันนี้พวกเราก็มาอยู่แถวตรงวงเวียนตรงที่เป็นตลาดโต้รุ่งนะคะทุกคนบริเวณนี้มันก็จะมีตลาดมีขายของอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ของที่เราได้มาคือร้านนี้นะคะ นี่ จริงๆที่นี่มันจะมีเมนูดังเหมือนเห็นว่าทุกหลายร้านจะมีขายคือเป็นข้าวต้มปลาโหระพานะคะแต่เราไม่ได้ลองชิมเนาะเราก็สั่งเป็นข้าวต้มกุ้ยแล้วก็จะเป็นกับข้าวมากินด้วยกันนะคะอันนี้กับอย่างละยี่สิบบาทแล้วก็ข้าวต้มแค่ห้าบาทนะคะถูกมากๆนะแล้วก็มีซื้อพวกหมูปงหมูปิ้งอะไรมากินแค่นี้มื้อเช้าพอละแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพากันไปที่คาเฟ่ใกล้ๆกับที่พักของเราชื่อว่า Demi Concept นะคะนั่นแหละแล้วก็ไปกินมื้อกลางวันแล้วก็กลับกันนะคะงั้นเดี๋ยวมื้อเช้าขอกินกันก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็กินข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเก็บของเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มากันต่อที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Demi Beach Concept นะคะซึ่งอันนี้อยู่ห่างจากที่พักเราไม่ถึงสองร้อยเมตรนะคะทุกคนสามารถเดินมาได้สบายมากแต่ว่าจริงๆตัวร้านก็มีที่จอดรถอยู่นะแล้วก็ตัวคาเฟ่นะคะค่อนข้างเก๋อยู่เหมือนกันติดชายทะเลเลยนะคะจะมีมุมถ่ายรูปมากมายรวมถึงมีชั้นสองข้างบนตรงนู้นเนี่ยที่มันจะเป็นอ่างอาบน้ำกับเป็นกระจกโค้งๆนะคะบรรยากาศโดยรวมดีมากนะแต่ว่าร้อนมาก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 เช่นกันนะคะแนะนำว่ามาช่วงเย็นอะไรพวกนี้จะดีกว่านะก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า อืม เราสั่งเป็น Braindrop โกโก้มานะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโกโก้ที่เข้มข้นนิดนึงนะคะอร่อยมากๆเข้มข้นมาก
มุมถ่ายรูปชั้นสองก็จะ ประมาณนี้ครับ
อันนี้นะคะก่อนกลับหลังจากกลับจากคาเฟ่แล้วนะคะ เราก็มาแวะกินมื้อกลางวันกันที่ร้านซี่โครงปานนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็คือเป็นร้านดังนะคะ อยู่แถวสี่แยกปราณบุรีนะคะ ทุกคนก็เมื่อกี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ จะบอกว่าเนื้อเนี่ยนุ่มมาก
อืม
นุ่มแบบแค่จิ้มสะกิดนิดนึงอ่ะก็หลุดออกจากซี่โครงเลย
<laughs> จริง
เวอร์ไหมเวอร์ไหม
เวอร์โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะแวะซื้อของฝากแล้วเดี๋ยวก็กลับเข้ากรุงเทพแล้วเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จบกันเพียงเท่านี้ครับผม
โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เปิด notification ไว้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีที่เที่ยวที่ไหนที่แนะนำอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่โพสต์ด้านล่างนี้เลยนะคะค่ะพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย